ค่ะวันนี้เราก็มาเก็บผักกันนะคะ
ข่านะคะ
นี่หัวข่าค่ะ ต่อไปเราไปเก็บตะไคร้กันค่ะ นี่ผักเราปลูกเองหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ อยากกินอะไรก็ไปเก็บเอานะคะ เก็บตะไคร้กันโอ้สวยมากเลยค่ะ พุ่มดกมากเลยนะคะ เราปลูกไว้ต้นเดียวมันขยายพุ่มออกเยอะเลยค่ะ ตัดไปอีกค่ะ นี่คุณแม่เราตัดอยู่นะคะ
โอเค ได้ตะไคร้
ได้ตะไคร้มาแล้ว นี่ยอดใบหม่อนค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะตัด ต้นใบหม่อน
เก็บกินนะคะ
เอาไว้ทำกับข้าว
มีประโยชน์แก่ร่างกายค่ะ
ต้นหม่อน
ผักข้างบ้านนะคะ
ยอด
สวยเลย
นี้ตัดใบชา
นี่ใบชะพูโอ้โหกำลังอวบๆเลยค่ะ อวบมากๆเลยค่ะใบชะพูนี่
นี่ใบมะกรูดนะคะ
อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นใบมะกรูด